ต่อบวก แล้วก็ลบนะครับ Control charge นะครับ control charge รุ่นนี้เป็นรุ่นราคาถูกนะครับ100 กว่าบาทนะครับ อยู่ตรงนี้นะครับแผงผมจะใช้แผงอะมอฟัสที่มันแตกนะครับ เพราะว่า สวัสดีครับ ช่องสองเด็กน้อยเกษตรอินทรีย์มาแล้วครับ เดี๋ยววันนี้เราจะมารีวิว บอร์ด converter นะครับบอร์ด converter ที่จะส่งให้ลูกค้านะครับ คุณตี๋น้อยนะครับ คุณตี๋น้อยต้องการจะเอาไปชาร์จแบตนะครับ ไม่ว่าจะเป็น 12 โวลต์หรือ 24 โวลต์ได้หมดนะครับ เดี๋ยวผมจะรีวิวให้ดูก่อนนะครับ ว่าเราจะชาร์จแบตได้อย่างไรนะครับ อันนี้คือแบตเตอรี่ อันนี้คือ control charge นะครับ อันนี้คือตัว converter พัดลมสำหรับ converter นะครับ ทีนี้นะครับ ทีนี้แผงจะอยู่ตรงนี้นะครับ แผงผมจะใช้แผงอะมอฟัสที่มันแตกนะครับ เพราะว่า แผงใหม่ เอ้ย แผงที่มันดีอยู่กลางทุ่งนานะครับ ตอนนี้ พอดีเอาไปใช้งานนะครับ ในตัว converter นะครับ ในตัว converter ก็จะมีสาย PV บวก PV ลบนะครับ ดูนะครับ PV บวก PV ลบนะครับ จะอยู่ตรงนี้นะครับ PV บวก กับ PV ลบนะครับ ก็คือสาย PV ก็คือสายที่มาจากแผงนะครับ แผงบวก แผงลบนะครับ บวก ดำลบ แดงบวกเหมือนเดิมนะครับ แล้ว L ลบ กับ L1 ลบกับ L1 บวกก็คือ 12 โวลต์นะครับ 12 โวลต์ 1 ชุด L2 ลบและ L2 บวกก็คือ 12 โวลต์อีกชุดหนึ่งนะครับ เพราะว่า converter ตัวนี้จะแบ่งออกแบ่ง ถึงแม้ไฟมันจะเข้ากี่โวลต์นะครับ แต่มันก็จะแบ่งออกเป็น 12 โวลต์ แบ่งเป็น 2 ชุดนะครับ ก็คือชุดนี้ นะครับ ชุดนี้ แล้วก็อีกชุดหนึ่งนะครับ ฉะนั้นชุดหนึ่งอีกชุดหนึ่งเราต่อสามารถต่อเข้ากับพัดลม 12 โวลต์ได้เลยนะครับ ซึ่งพัดลมก็แถมไปอยู่แล้ว ทีนี้นะครับ ทีนี้ในด้านข้างนะครับ ในด้านข้างตรงนี้นะครับ ตรงนี้ เป็นตัวต่อพัดลม ถ้าสมมุติว่าเราจะใช้แบบ บัดกรีเลยก็ได้นะครับ ด้านข้างนะครับ ต่อไปเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ ว่าเราจะชาร์จได้ยังไงนะครับ ส่วนต่อมานะครับ ต่อมาก็คือ control charge นะครับ control charge รุ่นนี้เป็นรุ่นราคาถูกนะครับ100 กว่าบาทนะครับ control charge ก็จะมี เข้าแผงนะครับเห็นไหมครับเล็กๆเนี่ย แผงนะครับเนี่ยแผง ตัวนี้แผง ตัวนี้แบตนะครับตัวนี้ต่อออกโหลดนะครับ ซึ่งเดี๋ยวเราจะมาเจาะลึกอีกครั้งหนึ่งนะครับแต่ตอนนี้คือเราจะมา ทำ เนี่ยเห็นไหมครับ เราสามารถ คือแผงที่เข้ามานะครับมันจะมีบวกลบอยู่แล้วเราก็เอาสีแดงนะครับ เข้าขั้วบวกนะ สีแดงเข้าขั้วบวก สีแดงเข้าขั้วบวกนะครับ สีดำครับขั้วลบ อันนี้สายไฟทดสอบนะครับ นะครับตรงนี้ครับ ก็ แผงนะครับแผงตรงนี้ บวกลบ บวกลบนะครับแล้วก็โหลดนะครับซึ่งตอนนี้เรายังไม่ต่อโหลดนะครับ ทีนี้ เราจะต่อเข้าไปตรงไหนของ converter นะครับก็คือ เราจะต่อเข้าไปตรง สายแผงตรงนี้นะครับ บวกลบตรงนี้ เราจะต่อเข้าไปตรง L1 กับ L2 นะครับ L1 ก็คือ <coughs> ซึ่งเรารู้อยู่แล้วนะครับว่า สีดำคือลบนะครับเราก็เอาสีดำใส่ L1 ลบนะครับตรงนี้ เห็นไหมครับ L1 ลบ L1 ลบนะครับ สีแดงใส่ L1 บวกนะครับ ทีนี้นะครับตามหลักการอยู่แล้วนะครับก็คือ เราจะต้องต่อ control charge ก่อนทุกครั้งนะครับอย่าลืมนะครับ ในการต่อนะครับในการต่อเราอย่าลืม ที่สำคัญนะครับที่สำคัญเราอย่าลืมว่า เราจะต้องต่อ control charge เข้ากับแบตก่อนเพื่อที่จะให้ control charge นะครับรู้ว่า แบตของเราเป็นระบบไหนนะครับก็คือระบบ12หรือว่าระบบ24นะครับฉะนั้นเดี๋ยวผมจะต่อแบตเข้ากับ control charge ก่อนนะครับด้วย เนี่ยนะครับ บวกลบนะครับ ต่อบวก แล้วก็ลบนะครับ ทีนี้นะครับ ระบบของเราก็จะรู้แล้วว่า มันเป็น ระบบกี่โวลต์นะครับ ตอนนี้คือ แบตเตอรี่ตัวนี้คือ 10.7 นะครับ 10.7 โวลต์ ทีนี้นะครับทีนี้ พอเราได้อย่างนี้แล้ว เราก็จะมาเสียบสายนะครับเราจะมาเสียบสาย ผมจะมาเสียบ แผงอะมอฟัสนะครับ เนี่ย ผมทำงานอยู่แค่นี้นะครับให้เห็นนะครับแผงอะมอฟัสนะครับซึ่งตอนนี้มันไม่มีแดดเลยนะครับเพราะว่าฝนจะตกแล้วแต่ผมจะทดสอบให้ดูเฉยๆนะครับ ตอนนี้ผมจะเสียบแผงอะมอฟัส ก็แบบง่ายๆนะครับผมเสียบ ตอนนี้คือผมปอกสายอะมอฟัสนะครับเพื่อทดสอบเพราะว่าแผงนี้เป็นแผงแตกอยู่แล้วนะครับ นี่ผมก็จะพันเข้าไปเลยนะครับ โอ้ ช็อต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  ผมจะพันเข้าไปเลยนะครับ พันเข้าไปแล้วก็คืออันนี้คือลบอันนี้คือบวกนะครับ มาดู ขั้นตอนแรกที่เราจะดูนะครับก็คือดูพัดลมก่อนนะครับ พัดลมตอนนี้หมุนนะครับเย็นนะครับพัดลมหมุนแสดงว่าไฟเข้าแล้วนะครับไฟเข้าแล้ว แล้วทีนี้เรามาดูตัว control chart ของเรานะครับ control chart ของเราว่าไฟเข้าไหมนะครับให้ดูนะครับ อันนี้คือ ไฟจากแผงนะครับให้เพื่อนๆดูดีๆนะครับ ไฟจากแผงตอนนี้ชาร์จเข้าแบตแล้วก็ปล่อยออกไปโหลดนะครับ ซึ่งตอนนี้ control chart ตัวนี้ยังไม่เคยใช้นะครับ